สวัสดีค่ะพบกับจี้เพ็กอีกแล้วนะคะ สองแม่ลูกเข้าครัว วันนี้จะทำเมนูข้าวผัดปูนะคะ จะทำผัดปูก้อนนะคะปูที่แกะเนื้อแล้วเนี่ย แล้วก็อีกเมนูหนึ่งปูมันเหลืออยู่จากข้าวผัดให้จี้เพ็กจะทำเป็น ปูผัดพริกเกลือให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะไหนๆก็ซื้อมาแล้วถ้ามันเหลือเก็บไว้ไม่ได้ต้องทำให้หมดเพราะว่าแพงมากช่วงโควิดที่เขาปิดร้านปิดโรงแรมนะเท่านั้นถูกมากเหลือกิโลหนึ่ง700 800โอ้กินได้สบายพอตอนนี้มาเท่าตัวเลย อันนี้ขนาดไอ้ ชั้นสองเนี่ยนะกิโลละ ครึ่งกิโล650 1,300ถ้าเบอร์หนึ่งเนี่ย8 2 16ครึ่งโล800 1,600ปูตัวนี่โลละ100 กว่าบาทเดี๋ยวนี้ปูเป็นตัวก็หากินไม่ได้เลยเช้าถึงตามโรงแรมอะไรก็เปิดแล้วเขากวาดซื้อหมดตามร้านอาหารก็กวาดซื้อหมดเดี๋ยวนี้ ช่วงนี้ขาดปูขาดตลาดมากเลย ก่อนเนี่ยช่วงโควิดเรากินสบายถูกมากอาหารทะเล ไปเราไปที่ครัวร้อน
เดี๋ยวบอกก่อนสิว่ามีอะไรบ้าง
อ๋อมีเครื่องปรุงนะคะข้าวผัดนี่
อันนี้ปูก่อนนะมีปู
เอานี่มีปูแกะแล้วนะคะแล้วก็มีไข่ แล้วก็มีต้นหอม แล้วก็มีไอเนี้ยกับไอใส่ข้าวผัดเขือเทศกับไอ
มะเขือเทศ
แครอทนิดหน่อยให้สีสันสวยๆในข้าวนะคะ แล้วก็กระเทียมสับ แล้วก็มีรสดีมีซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาวก็อยู่ที่ครัวร้อนไว้แล้ว แล้วขั้นต่อไปไอ เมนูที่สองจะทำอยู่ในเมนูเดียวกันเลยจะทำให้ดู
มีอะไรบ้างอันที่สอง
ปูผัด พริกเกลือคือเรามี
พริกเกลือ มีเนื้อปู
เนื้อปูหนึ่งแล้วก็
พริกสด
สามเกลือสอง
สามเกลือก็คือกระเทียมพริกไทย
เนี่ยสามเกลือ
รากผักชีด้วยใช่ไหม
ใช่สามเกลือแล้วมีพริกสด น้ำตาลทรายแล้วเกลือเนี่ย
แล้วก็มันจะใช้กระเทียมด้วยนะ
ใส่กระเทียมด้วยกระเทียมต้องเจียวหอมๆแล้วก็มารวน มาคลุกกับปูโอเคนะตามไปดูนะคะ
โอเค
เอาตามมา แต่นะบางคนก็เอาข้าวไปผัดสุดท้ายเราใส่ไข่แต่ว่าคิดว่าถ้าใส่อย่างนั้นนะ ไข่มันจะมองไม่เห็นไข่
ใช่อย่างนี้ถูกแล้ว
มันจะแตกไปกับข้าวหมดมันจะมีละเอียดหมด เราต้องผัดเนี่ยผัดไข่เนี่ยก่อน
นี่ไข่เราต้องให้มันเซ็ตตัวนิดนึงนะ
เซ็ตตัวนิดนึงใส่ข้าวแล้วมันจะได้มองเห็นไข่อยู่นะคะ
ข้าวนี้ก็เป็นข้าวเย็น
ข้าวหุงไว้แล้วเมื่อเช้านี่เราหุงให้มันเย็น เวลาผัดแล้วมันจะสวย
ถ้าหุงมาใหม่ๆนี่มันจะไม่สวยนะ
มันจะแฉะ
ข้าวแม่ใช้ข้าวอะไร
ไอ้นี่ใช้ไอ้ ข้าวไอ้นั่นน่ะข้าว มันไม่ค่อยอ่อนเท่าไหร่นะมัน ข้าวคล้ายๆข้าวเสาให้เนี่ย ก็ตระกูลนี่แหละ เป็นข้าวแข็งนิดๆเราไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะ มันผัดแล้วเม็ดมันจะสวย ทีนี้เราจะใส่ซีอิ๊วขาว
สีขาวของจันแสงนะ
สองทัพพีก่อน
เป็นรสชาติ
เป็นรสชาติ ใส่นี้สักนิดหน่อยนะใครชอบก็ใส่ใครไม่ชอบก็ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่นะ
ปรุงรสนิดนึงนะครับ
ปรุงรสนิดนึงนะมันจะอร่อยขึ้น มันจะชวนกินขึ้นข้าวผัด มะเขือเทศกับไอ้แครอทนิด
โรยๆเอานะ ปูต้องลงสุดท้ายไม่นั้นเดี๋ยวมันจะแตก
เดี๋ยวปูมันหายอีกปูแพง
แล้วเราก็ กบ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 
ปูมันหนี ไปอีกเดี๋ยว
ถ้าสำหรับร้านที่ขายปูก็ต้องเบามือนะถ้าแตกเป็นเล็กๆนี่เรียกราคาไม่ได้นะ
ใช่
เดี๋ยวคนก็ไปดราม่าโอ้ปูมันแตก
อ้าวนั้นว่าเสร็จ ข้าวผัดปูของเราเสร็จแล้ว เรียง ทำเมนูที่สองเลยนะอยู่ในคลิปเดียวกันเลยอันนี้ ไหนๆปูของเรามันจะเหลือเดี๋ยวไปไว้ในตู้เย็นอีกมันไม่อร่อยแล้วซื้อต้องวันต่อวันปูอย่างเนี้ย
ไม่แพ้หวยนะแต่กินปูนะ
ซื้อก่อนนะ ซื้อก่อนหวยออกนะคะ ซื้อแต่เช้ามืดไหนๆก็ต้องซื้อ ของกินน่ะ เราจะกิน
อันนี้พี่เพ็กเจียวกระเทียมอีกรอบนึงนะ
เราไม่ว่าหวยออกหวยไม่ออกเรา จะกินเราต้องกิน
ถ้าเป็นปกติวันหวยออกเนี่ยขายของจะไม่ดีนะ
ไปไม่ดี เสียวนะตอนเจียวกระเทียมเจียวหอมเนี่ย กลัวมากๆเลย
พลาดบ่อยนะพลาดก็พลาดได้นะ
กลัวมันจะไหม้กลัวมันจะดำ
ว่าเซียนแค่ไหนก็พลาดได้นะ
บางทีมันดำแล้วมันนั่นมันขมไปอ่ะ เห็นไหม น้ำมันต้องเทก่อน
เทน้ำมันออกนะ
นิดนิด เอานี่ก่อนนะ เนี่ย ถั่วในนี้นิดนึง ต้องเบาไฟ พริก ให้น้ำมันไม่ได้คั่ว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 เอาคั่วคั่วคั่ว ต้นหอม
อันนี้เราเขียวหมดเลยนะเราไม่มีพริกแดงนะ
เอาเขียวหมดเลยวันนี้เราไม่เอาแดง แดงแล้วมันกินเหนียวเหนียวกินไม่กรอบแต่อันนี้เราต้องโรยเกลือไว้นะ ไอ้นี่
กระเทียมเราโรยเกลือไว้หน่อยใช่ไหม
โรยเกลือนิดนึง โรยน้ำตาลนิดนึงใส่กระเทียม ไฟต้องเบานะคะไฟแรงไม่ได้นะคะ เอาเทียมนี่ลงไป แล้วก็นิดนิดหน่อยนี่ รสดี
ดีนิดนึง
ปูรวนพริกเกลือวันนี้ สูตรเด็ด กูนุ่มลงมีเองกูนุ่มลงมีเองครับกูนุ่มลงมีเองแล้วครับ เดี๋ยวฮกไม่ต้องกินเลยฮกเจ็ดลอยไปค่ะโอ้เอาตาหลิวตาลับตาลับตาลับไป
ต้องชิมไหม แล้วพี่เล็กต้องชิมไหม
คิดว่า
ได้แล้วนะ มันทุกอย่างมันสุกมาแล้วนะ
ทุกอย่างมันสุกหมดแล้ว ไม่ต้องบอกใครเลย
ไม่ต้องบอกใครเลย เดี๋ยวดูตาโตไหม
สุดยอดสุดยอดสุดยอด ไม่ต้องพูดแล้ว ไม่พูดก็ไม่ต้องพูด
เรียบร้อยเอาขึ้นได้เลยนะครับ
น่ากินมากๆเลย ซื้อมา650ทำได้2เมนู ข้าวผัดเมนูหนึ่ง รวมพริกเกลือก็ได้กินได้ข้าวผัดอีก ปูชนปูเลยวันนี้ สองเมนูพากันเดินด้วยกัน เสร็จแล้วนะคะ ข้าวผัดปู ปูผัดพริกเกลือนะ อันนี้ข้าวผัดปู ปูผัดพริกเกลือ
ตอนนี้จี้เพ็กชิมกับหลานนะ
ตอนนี้วันนี้นี่จี้เพ็กจะทำการชิมนะเนี่ยสวัสดีครับท่านผู้ชมที่บ้านเนี่ยนี่เอาหลานมาด้วย
สวัสดีครับ
เนี่ยหลานอาม่านี่หลานอาม่า เอาชิมกัน ชิมกันสองคนเดี๋ยวชิมพร้อมกัน น่ากินมากๆเลย ใส่น้ำพริกน้ำปลาหน่อยนึงข้าวผัดจี้เพ็กผัดจืดๆแต่ว่ามาเพิ่มรสด้วยพริกน้ำปลา พริกน้ำปลาเปรี้ยวๆมันจะอร่อย สุดยอดเยี่ยม อร่อยมาก ข้าวผัดก็อร่อยเดี๋ยวก็ชิมปูคั่วพริกเกลืออีก น่ากินจริงๆกินจะเข้ากันเป๊ะเลย กินกับข้าวสวยร้อนๆก็ได้นะวันนี้พอดีมากินกับข้าวผัดกัน สุดยอด เยี่ยมลูก ชิมไปนี่ดูลูกอร่อยมากลูก กินอร่อยจริงๆเลยหอม นะหอมกระเทียม หอมไม่หมดต้นหอม กินอร่อยนะ คือว่าซื้อของแพงๆมาต้องทำให้อร่อยถ้าไม่อร่อยก็ เสียดาย
ทำไมเราก็เสียดายนะ
เสียดาย อันจี้เพ็กคนนี้ก็ชื่อนีโอนะคะ หันหน้ามองกล้องบ้างอยากกินอย่างเดียวยิ้มบ้างนะลูกโชว์หน้าหน่อย
อืม
เอาแค่กิน โชว์หน้าในกล้องหน่อยแค่กินอ่ะ ยิ้มบ้าง อยากกินอย่างเดียวแหมอาม่าอุตส่าห์ทำของอร่อยๆให้กินนะลูก ใช่ไหมอร่อยไหมลูก อร่อยทุกอย่างกับข้าวอาม่านะเยอะๆลูก
อร่อยครับ
กินเยอะๆลูก กินเยอะๆ
นี่ใครที่อยากเห็นหน้ากระหนุ่มนะเนี่ยหน้าแบบเนี้ยไหนหันหน้าดูหน่อยสิกระหนุ่มหน้าแบบเนี้ยหล่อกว่านี้หล่อกว่านี้อีกเท่านึง
ตอนหนุ่มๆเด็กๆก็หนุ่มอยู่เนี่ยเดี๋ยวนี้ก็หนุ่มตัวใหญ่แล้ว ลูกชอบไหมกับข้าวมาก
ชอบครับ
ไปกินที่อื่นไม่ได้แล้วสงสัยเต็มหมด โอเคนะคลิปนี้ไม่ยากนะคะเด็กๆที่บ้าน14ของจี้เพ็กนะคะ ชอบแล้วอย่าลืมกันช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe จี้เพ็กด้วยนะคะแล้วจี้เพ็กก็ยังมี แนะนำ ของเขาจี้เพ็กใช้อยู่ทุกวันทุกวันนะคะจะสั่งอะไรบ้าง
สินค้าก็หนุ่มก็มีเหมือนเดิมนะครับมีจากบนลงมานะครับมีหมี่สัว นะครับแล้วก็มีกะปิดีนะครับทำน้ำพริกได้แกงก็ได้นะครับแล้วก็มีปลาชิงช้างกรอบมีเครื่องแกงต่างๆนะครับคั่วกลิ้งแกงส้มกะทิมัสมั่นไตปลา มีหมดนะครับแล้วก็มีกุ้งแห้งอย่างดีนะครับ
อันนี้อร่อยมาก
แล้วก็มีน้ำตาลดอกมะพร้าวน้ำหอมนะ ซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำของจันแสงนะครับยังขายเหมือนเดิม นะครับสนใจก็ไลน์ทักไลน์มาก็ได้นะครับหรือจะโทรเข้ามาก็ได้นะครับตามเบอร์ที่ให้ไว้อยู่ด้านล่างนะครับ
นะโอเคนะคะท่านผู้ชมทางบ้านที่ทุกท่านนะคะจี้เพ็กขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
บ๊ายบายท่านผู้ชม